ครั้งหนึ่งในร้านไอศครีมแห่งหนึ่ง มีเด็กตัวเล็กคนหนึ่ง กำเงินเข้าไปในร้านไอศครีม เพราะอยากกินไอศครีม ถามพนักงานไอศครีมว่าถังใหญ่ที่สุดราคาเท่าไหร่ พนักงานตอบว่า 60 เหรียญ เด็กก็นับเงินในกระเป๋าที่กำมา บอกไซส์กลางเท่าไหร่ เขาบอกไซส์กลาง 30 เหรียญ เด็กบอก ไซส์เล็กเท่าไหร่ เขาบอกไซส์เล็ก 25 เหรียญ ห่างกันนิดเดียวนะ เด็กบอกว่าขอไซส์เล็ก หลังจากนั้นเด็กก็เอาไอศครีมไซส์เล็กไปนั่งกินบนโต๊ะ กินเสร็จ ก็ลุกขึ้นเดินออกไป พนักงานเดินไปเก็บ โต๊ะ พบว่าใต้ถ้วยของไอศครีมนั้นน่ะ เด็กวางทิปไว้อยู่ 5 เหรียญ พนักงานถึงกับอึ้ง เด็กมีอยู่ 30 เหรียญ แต่เลือกที่จะไม่ซื้อไอศครีมไซส์กลางที่พอดีกับเงินเป๊ะ แต่ตัดสินใจที่จะเลือกซื้อไซส์เล็ก เพื่อที่จะเหลือเงิน 5 เหรียญ เพื่อเป็นทิปให้กับพนักงาน เพราะว่าสังคมเขาการให้ทิปถือว่าเป็นมารยาท มันแสดงให้เห็นว่า เด็กคนนี้เนี่ย มี abundance mindset ตั้งแต่เด็กเลย อันนิทานเรื่องนี้ก็ ผมอ่านแล้วก็ประทับใจมากนะ นานมาแล้ว วันนี้เลยตั้งใจอยากจะมาแบ่งปันเรื่องนี้คือ abundance mindset หรือเราเรียกความรุ่มรวยทางจิตใจ ผมก็ไปหา <laughs> ตัวคำแปลในภาษาไทยนะ ความรุ่มรวยทางจิตใจ abundance mindset เนี่ยเป็นหัวข้อที่ผมเองก็พยายาม พอสมควรนะ ที่จะเดินสายนี้ ที่จะไปถึงจุดนี้ แต่ยอมรับเลยนะ ยังหนทางนี้ยังอีกไกล ยังอีกไกลพอสมควร abundance mindset หรือความรุ่มรวยทางจิตใจเนี่ย ผมจะพยายาม พูดให้เห็นภาพนะ ก็คือเรารู้สึกเราอิ่มแล้ว เราสมบูรณ์ในตัวของตัวเราละ เรารู้สึกเราอิ่ม กับโลกที่เราอยู่ เรารู้สึกโลกที่เรามีถึงแม้จะไม่เพอร์เฟกต์แต่มันสมบูรณ์แบบ โดยที่เรา ไม่มีความรู้สึก ว่าเราขาดแคลนอีกต่อไป โดยที่เราไม่มีความรู้สึกว่าเราจะต้อง แสวงหา โหยหากอบโกยอีกต่อไป นั่นน่ะ abundance mindset อาจจะตรงข้ามกับ scarcity mindset scarcity mindset ก็คือความรู้สึกขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา อยาก ดิ้นรน หาต้องการ แต่ abundance นี่คือถึงจุดที่เราอิ่มแล้ว เคยมีคนถามผมนะ ว่าแก่แล้วเนี่ย หรือพอเราโตถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราเข้า 50-60 แล้วเนี่ย เราอยากจะเป็นคนยังไง ผมก็ ตอบเขาไม่ได้นะฮะ แต่เป็นคำถามที่ทิ้งให้ผม คิดเสมอ แล้วก็ทำให้ผมวาดภาพเสมอนะฮะ แล้วก็ทำให้ผมมองหา ผู้ใหญ่ที่ผมอยากจะเป็น มองหาผู้ใหญ่ที่เป็นต้นแบบให้ผมมองเห็นได้ <coughs> คือพอเราอ่านหนังสือนะ แต่พอเราไปเจอผู้ใหญ่ที่เป็นต้นแบบเนี่ย เราจะมองเห็นเลยว่านี่แหละคือผู้ใหญ่ที่เราอยากจะเป็น คือผู้ใหญ่ที่เราอ่านหนังสือมาแล้วเรามองหาตัวอย่างมาตลอด นี่คือแบบนี้เลย และในเวลาเดียวกัน เราก็จะเห็นผู้ใหญ่อีกหลาย แบบเลยนะ ที่เราไม่อยากเป็น หนึ่งในบุคลิกที่ผม คิดว่าอยากจะเดินสายหรืออยากจะไปให้ถึงก็คือ บุคลิกของ abundance ที่ควรจะมีอยู่ใน ผู้ใหญ่เมื่อเราถึงจุดหนึ่ง หรือเมื่อเราแก่ตัวเข้า เมื่อเราไปถึงวัย 50-60 เนี่ย ผมคิดว่าเราทุกคนควรจะ ถึงจุดที่เรามีบุคลิกหรือมีความคิดหรือมี mindset แบบนี้ คือความรุ่มรวยทางจิตใจหรือ ขอใช้ภาษาบ้านๆว่าความอิ่มตัวละ อิ่มตัวอิ่มจนเราอยาก แผ่ให้กับคนรอบข้าง แบ่งให้กับคนรอบข้าง เปรียบเสมือนต้นไม้ที่มันแก่ หลายสิบปีแล้วเนี่ย รากฐานมันค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างแข็ง แต่ กิ่งก้านใบไม้มันค่อนข้างกว้าง แผ่ไปสู่บริเวณรอบ ใกล้เคียง ให้ความร่ม ให้เงา ให้ความสุขสบาย กับบริวารนั้นๆ นั้นผมคิดว่า พอเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย อันนี้เป็นบุคลิกที่ สำคัญมาก นั้นสำหรับผมเนี่ย บุคลิกผู้ใหญ่ ที่ดีผมอาจจะไม่รู้นะฮะ แต่ว่าที่ผมสังเกตแล้วผมคิดว่าบุคลิกผู้ใหญ่ที่ผมไม่อยากเป็น แน่ๆ นะ ผมค่อนข้างชัดมากขึ้น ว่าไม่อยากเป็นอย่างนี้ ซึ่งความไม่อยากเนี่ย มันก็ไปเชื่อมโยงกับ abundance mindset หรือความรุ่มรวยทางจิตใจโดยตรง แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ ผมคิดว่าถ้าผมไปถึงจุดที่ผมอายุ 60 แล้วเนี่ย 3 อย่างที่ผมคิดว่า ผมจะต้องบรรลุให้ได้ คือจะต้องมีให้ได้เป็นขั้นพื้นฐานสำหรับ ผู้สูงอายุที่ควรจะมี อันที่ 1 คืออิสระ ทางการเงิน นะผมพูดเสมอนะ เงินอาจจะไม่ได้เป็นตัวแปรให้เรา มี ความสุข เงินอาจจะไม่ใช่คือความสุข แต่เงิน อาจจะทำให้เราสบายได้ไม่ลำบากไม่ต้องดิ้นรนได้ เงินสำคัญ สำคัญที่จะซื้อความสบาย หรือความมั่นคงได้ระดับหนึ่ง ไม่เกี่ยวอะไรกับความสุขงั้น financial freedom หรืออิสระทางการเงิน เมื่อไปถึงอายุ 60 อันดับที่ 2 ที่ผมคิดว่าต้องมี ก็คือความสัมพันธ์ที่มีความหมาย นะ อาจจะไม่ต้องมี คนเยอะรอบตัวแต่คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยต้องมีความสำคัญ และมีความสัมพันธ์ที่มีความหมาย meaningful relationship เข้าใจกันได้ พึ่งพาอาศัยกันได้ เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน แล้วก็สุดท้ายที่ต้องมีคือสุขภาพที่ดี พอสมควรไม่ต้องดีเวอร์นะ แต่ดีที่ผมจะดูแล ไปไหนมาไหนได้ดูแลตนเองได้ ทั้ง3อย่างผมคิดว่า เมื่อวัย 60 เนี่ยที่ต้องมีแน่ๆ คืออิสระทางการเงิน ความสัมพันธ์ ที่มีความหมายแล้วก็สุขภาพที่ดี นำไปสู่กลุ่มหัวข้อต่อไปคือ บุคลิกแบบไหนที่ผมไม่อยากจะเป็น ไม่อยากจะมี ซึ่งก็เป็นบุคลิกของผู้ใหญ่ที่ผมสัมผัสได้ ในชีวิตประจำวัน นะ ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะขาด ความอิ่มตัว อันดับที่หนึ่งเลยฮะคือบุคลิกที่ชอบยังติดนิสัยเอาอยู่ไม่ค่อยให้ take attitude ไม่ค่อย giving attitude อยากได้อย่างเดียว ยังอยากเอาอยู่ยังอยากได้ยังอยากครอบครองอยู่ ส่วนตัวผมคิดว่าพอเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย60แล้วล่ะ มันน่าจะอิ่มแล้วมันไม่น่าจะแสวงหา หรือต้องการครอบครองหรือโกย Philosophy หรือปรัชญาการเอาหรือการครอบครองมันควรจะจบแล้ว มันควรจะเป็นปรัชญาการให้ละ นำไปสู่หัวข้อที่2ก็คือ insecurity ภาษาไทยเดี๋ยว insecure รู้สึก หวาดระแวง กลัวที่จะเสียตำแหน่ง กลัวที่จะเสีย ยศ เสียความเชื่อถือ เสียเรตติ้ง อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ มีผู้ใหญ่ไม่น้อยนะครับ เมื่อเด็กรุ่นใหม่โต หรือมีผลงานที่ดี หรืออาจจะทำงานได้ประสิทธิภาพมากกว่าเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ก็จะรู้สึก insecure หวาดระแวง กลัว อันนี้ผมว่าไม่ค่อยโอเค ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าถ้าวันหน้าวันหลังผมไปอยู่ในจุดของเขา 50-60 ก็ตามเนี่ย แล้วมีเด็กรุ่นหลัง ที่อาจจะมี ศิลปะการทำงานหรือผลลัพธ์ที่ดีกว่าผมเนี่ย ผมควรจะอยู่ในจุดยืนไหน ผมควรจะอยู่ในจุดที่ หวาดระแวง <coughs> ยังกลัวเสียตำแหน่ง กลัวเสียหน้าตา เสียยศ เสียเรตติ้ง เสียความเชื่อถือ หรือไม่ ผมคิดว่ามันถึงจุดที่ผมไม่ควรจะยึดติดเรื่องพวกนี้ละ ก็ต้องยอมรับว่าสัจธรรมตามกาลเวลาเนี่ย รุ่นหลังมันก็ต้องดีขึ้นกว่ารุ่นเรา ถ้าถึงจุดหนึ่งเราต้องไม่ insecure เราต้องไม่รู้สึกของพวกนี้ เราต้องดีใจ เราต้องกางแขน เอาเด็กพวกนี้ เอาคนรุ่นพวกนี้เนี่ย มาอยู่ในอ้อมกอดเรามากกว่า แทนที่จะไปนั่งระแวงกลัวว่าเขาจะดีเด่นกว่าเราเนี่ย ผมว่ามันไม่ ผมอาจจะไม่อยากเป็นผู้ใหญ่แบบนั้น เพราะผมเชื่อว่าอยู่อย่างนั้นในวัย ความรู้สึกอย่างนั้นในวัยอย่างนั้นก็คงไม่เฮลตี้ เขาก็คงไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขกับงานที่เขาทำทุกๆวัน ถ้าตื่นมาจะต้องมานั่งรู้สึกว่าเรา insecure ตื่นมาเราจะต้องมานั่งรู้สึกว่า เอ้ยตายละ วันนี้เด็กรุ่นใหม่มันทำอย่างนี้ดีกว่าเรา มีคนชมเชยมันดีกว่าเรา ผมว่าก็คงเป็นการใช้ชีวิต ในวัย 60 ที่ คงไม่สนุกนะ คงไม่ไปถึงจุดที่ผม อิ่มตัวสักที อันที่3คือ อยากมีบุคลิกที่เป็นคนตั้งใจฟังคน ในฐานะผู้ใหญ่แล้วนะ เป็นคนอายุ 50-60 แล้วเนี่ยอาจจะอยากจะเป็น good listener ให้กับเด็กรุ่นใหม่ ฟังเขา โดยที่อย่าเพิ่งไปค้านหรืออย่าเพิ่งไปออกความคิดเห็น อย่าเพิ่งไป reject เขา อย่าเพิ่งไปปฏิเสธ แต่ฟัง ฟังแล้วเติม จากประสบการณ์ที่เรามี จากข้อผิดพลาดที่เราเคยทำ แล้วเติมให้กับเขา เป็นคนฟังที่ดี เป็นคนเปิดมุมมองว่าเด็กรุ่นใหม่เขาคิดอย่างนี้ ลองเอาประสบการณ์ของเราเติมเข้าไปหน่อย ผมอยากจะเป็น good listener ที่ดี เพราะผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฟังยังไม่เป็น มีแต่จะค้านแล้วมีแต่จะให้ มีแต่จะสั่งอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะลำบาก เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่กล้าพูด ก็จะไม่กล้าแสดงออก ดังนั้นเชื่อมโยงอย่างที่บอก เราจะฟังคนอื่นด้วยจิตใจบริสุทธิ์ หรือจิตใจแบบอยากให้ก็ต่อเมื่อเราอิ่มแล้ว เรา abundance แล้ว เรามีความรุ่มรวยทางจิตใจแล้ว แต่ถ้าวัย 60 เรายังคิดว่าอุ๊ยเราจะต้องเป็นที่หนึ่ง เราจะต้องโกย เราจะต้องเอาชนะ เราจะต้องแซงหน้าเขา เราก็จะไม่มีวันฟังเขา ด้วยใจแบบบริสุทธิ์ หรือใจที่อยากให้ อันที่4คือ การให้คำแนะนำ เมื่อถึงจุดหนึ่งผมก็อยาก นอกจากจะฟังแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้คำแนะนำแบบ sincere advice appreciation อย่างเงี้ย ให้แบบใจบริสุทธิ์ ให้คำแนะนำแบบไม่ต้องมีผลประโยชน์แอบแฝง ให้คำแนะนำแบบไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะเสียประโยชน์อะไรนะฮะ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจเขาฟังเขาเนี่ย แล้วเขาพยายามบอกเราเนี่ย เขาก็คงหวังว่าเราจะต้อง อย่างน้อยนะ ติเขาชมเขา หรือให้คำแนะนำเขาแบบใจบริสุทธิ์ แบบผู้ใหญ่ที่ให้กัน อย่างน้อยเขาก็คงหวังว่า ในฐานะเด็กที่เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังเนี่ย ก็อยากให้ผู้ใหญ่ดูซิว่า มันจะเป็นไปได้แค่ไหน มันมีอะไรที่ต้องระวัง แต่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยอายุ 60 เนี่ย เวลาให้ความเห็นเนี่ย ให้ความเห็นบนพื้นฐาน กลัวหรือระแวงเนี่ย ผมว่าเด็กเขาก็จะดูออก ว่านี่ไม่ได้ตั้งใจให้ความคิดเห็นอย่างใจบริสุทธิ์ ให้เพราะขอไปที หรือให้เพราะว่า มีความรู้สึก หวาดระแวงอยู่ อันที่5คือ ไม่อยากเป็นผู้ใหญ่ที่ยังมีนิสัยขี้นินทา อยากเป็นผู้ใหญ่ที่มีนิสัยแบบ คุยเรื่องไอเดียมากกว่าแต่ไม่ใช่นินทาคน ผมอยากเป็นผู้ใหญ่อย่างนั้นนะ บนโต๊ะอาหารเนี่ย ไม่อยากจะไปนั่งนินทานายกนายขอ หรือเมื่อเด็กรุ่นใหม่มาคุยก็ไม่อยากไปนั่งนินทา บุคคลคนนี้ให้เขาฟัง ไม่อยากเป็น gossiper แต่อยากคุยเรื่องไอเดียมากกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่คุยเรื่องไอเดีย คุยเรื่องไอเดียใหม่ๆหนทางใหม่ๆทางออกใหม่ๆให้กับปัญหาที่มีอยู่ อันที่6คืออยากเป็นผู้ใหญ่ที่ เมื่อพูดไปแล้วเนี่ยอยากจะให้น้ำหนักกับคำพูดตนเอง ให้คำมั่นสัญญาอะไรก็อยากจะให้น้ำหนักกับสิ่งที่ตัวเองพูด แล้วก็ทำให้เสร็จ เพราะอย่าลืมนะพอเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราพูดอะไรออกไปเนี่ย เด็กมันมองเด็กมันฟังเด็กมัน look up to เด็กมันมอง คือคำว่ามองคือมันรอเรา มันมองเราเป็นตัวอย่าง แต่ถ้าเราพูดลอยๆพูดไปเรื่อยพูดตามอารมณ์โดยที่ไม่ได้ให้น้ำหนักกับคำพูดตนเองเนี่ย ดังนั้นความขลังของการเป็นผู้ใหญ่มันก็จะลดลง เขาก็จะไม่ให้น้ำหนักกับคำพูดเรามากเพราะเราเองก็ไม่ได้ให้คำพูดกับน้ำหนักเราเท่าไหร่ นะ มันก็ ผมก็เจอผู้ใหญ่ไม่น้อยนะ ที่ ชอบพูดแหละพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยแต่ว่า ไม่ค่อยให้น้ำหนักกับสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วก็ทำ นั่นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากเป็น นะ ที่7คือ อยากเป็นผู้ใหญ่ ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ นะ เต็มไปด้วย ปัญญา แต่ในเวลาเดียวกันก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน หล่อเลี้ยงอยู่ อันนี้ก็ต้องฝึก เพราะว่าผมก็เห็นผู้ใหญ่ ที่ มีปัญญาภูมิปัญญานะครับ มีประสบการณ์เยอะ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนมาก แทบจะดูไม่ออกเลยว่าเขามีของ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมอยากเป็นมาก นะครับ ในทางตรงกันข้ามก็ยังเห็นผู้ใหญ่หลายคนนะ ที่ ที่ถึง60แล้วก็ยังมีบุคลิก โอ้อวดอยู่ ใช้พลังใช้อำนาจ ใช้ยศใช้ตำแหน่ง แล้วก็ต้องการบงการเป็นหลัก อันนี้ก็ คงมีรายละเอียดแต่ละที่นะฮะแต่อย่างน้อยก็ เป็นบุคลิกที่ผมมองว่า ผมไม่อยากเป็น แล้วก็สุดท้ายสำคัญที่สุดหัวข้อที่8เป็นผู้ใหญ่ที่ อย่างน้อยถึงจุดหนึ่ง มีความกล้าที่จะแสดงออก ในเวทีสำคัญ ต่อหน้า ผู้บังคับบัญชาเขาอีกทีหนึ่ง นะโดยเลิก ค่านิยม ครับขาขาเนี่ย โดยอิงบ้านเมืองโดยอิง ความจริงโดยอิงสัจธรรมโดยอิง ความเที่ยงตรงนะโดยอิง ความจำเป็น นะเป็นหลัก แต่ไม่ได้อิงผลประโยชน์ตนเองตำแหน่งตนเองนะครับ ก็อย่างที่ว่านะทั้งหมดนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ เขาไปถึงจุดที่เขาอิ่มตนแล้ว ผมสังเกตนะครับผู้ใหญ่หลายท่านนะที่เขาอิ่มแล้วเนี่ย เขาจะมีบุคลิกอย่างที่ผมต้องการ เขามีความกล้าที่จะแสดงออก เขามีใจที่ให้เขาเป็นผู้ฟังที่ดีมาก แล้วเวลาเขาให้คำแนะนำเนี่ยเขาให้คำแนะนำอย่างจริงใจ โดยที่ไม่หวังผลประโยชน์อะไร เพื่อ ให้เราเนี่ยพัฒนาให้ดีขึ้น เหมือนกับเขาต้องการจะสร้าง เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆที่ต่อยอด และทำให้บ้านเมืองดีขึ้น มีนะครับก็มีไม่น้อยผมเองก็โชคดีนะครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างนั้นนะฮะเป็นตัวอย่างในชีวิต แล้วก็โชคดีเหมือนกันฮะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมไม่ต้องการเป็น ก็เป็นตัวอย่างในชีวิต คือมันก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกผมก็เชื่อว่าสถานการณ์นี่แหละทำให้เขา ผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละคนเป็นอย่างนั้น แต่ผมย้ำนะฮะผมเชื่อเสมอว่า อย่างน้อยมันต้องมีเป้าหมายในชีวิต เราจะไปถึงอายุ60เนี่ยอย่างน้อย หนึ่งในเป้าหมายก็คือบุคลิกที่เราอยากจะมี ถ้าเรารู้ได้ตั้งแต่อายุนี้เนี่ย เรือที่เราออก มันก็จะมุ่งไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น หวังว่าเราคง มองภาพตัวเองออกว่าเราอยากจะเป็น ผู้ใหญ่แบบไหนตอนเราอายุ60ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ